ยอดอีก
ผักสวนครัว รั้วกินได้
นั่นน่ะรั้วกินได้
นะครับนี่คือสวนภาวนาเนี่ยมีนโยบายตามพระอาจารย์ได้พูดไว้ว่า
ถั่วเอาพลูออกไหม
จะทำเป็นสถานที่ปฏิบัติและพุทธเป็นพุทธเกษตรนะครับเราก็ปลูก
พอดีมันขึ้นที่เอ่อรั้วที่บ้าน
ผัก
แม่เอาไปปลูกใส่ใส่หลุมใส่
นะครับเมื่อปลูกผักเสร็จแล้วนะครับเราไม่ได้เอาไปขายนะครับเราก็จะนำไปแบ่งปันกัน
ใส่หรือเปล่า
นะครับสำหรับท่าน พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่ได้มาเยี่ยมเยือน นะครับได้มาท่องได้มาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มากราบนมัสการก็สามารถที่จะมาเก็บ แล้วก็นำไปแบ่งปันกันที่บ้านได้นะครับนี่คือนโยบายของพระอาจารย์นะครับ เพราะฉะนั้นบรรยากาศตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลไม้ไม่ว่าจะเป็น กล้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปลูกไว้นะครับพระอาจารย์เน้นก็คือ
เป็นดินลูกรัง
ปลูกเป็นพุทธเกษตร นะครับปฏิบัติไปด้วย
วานวาน
นะครับปลูกต้นไม้ไปด้วยเมื่อต้นไม้เจริญเติบโตงอกงาม ออกดอกออกผลดี นะครับเราก็นำไปแบ่งปันกัน นะครับที่บ้านนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้อง ที่มี ที่มีความศรัทธานะครับในบวรพระพุทธศาสนาถ้ามีโอกาส กระผมเองบรรจงวงศ์ณรงค์นะครับก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับได้มาเที่ยวได้มากราบนมัสการ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเราได้มาปฏิบัติธรรมนะครับ ในรูปแบบของ หลวงพ่อเทียนนะครับจิตตสุโธด้วยนะครับตัวเคลื่อนไหวใจรู้สึกนะครับนี่คือบรรยากาศ
ถั่วถั่วก็ออกเม็ด
อยู่ที่สวนภาวนาแห่งนี้นะครับ
เยอะเหมือนกันเนาะ
ถั่วก็ออกแข็งเนาะถั่วแข็ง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  เอาเอานี่ไหมเอาเขียวน้อยนี่ไหมเขียวน้อยได้ไหม
เดี๋ยวเอาคนกัน
เอามือกัด เอามือกัดไม่ได้
บรรยากาศดีมากเลย
แกงส้มก็ได้
แกงส้ม
เขียวน้อยในแกงส้มอร่อยกว่าผักกวางตุ้ง